โห กี่รอบนี้
ขนลุกจริง
จริง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเด้อนะจ้า มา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 เฟียยาวิจูวิไลก็มาเฟีย ก็วันนี้เรากลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นการรวมตัว visual ห้าคนพอดี ก็คือนี่ก็คือ ITZY เป็นเวอร์ชันของ เอ ไอ เราเป็นแบบว่า เอ ไอ ของ ITZY ITZY ร้องไห้แล้ว เจอปากร้องไห้แล้วทำไมผลิตมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ
ร้องไห้เลย
ซึ่ง ก็วันนี้ก็มา reaction วงที่แบบต้องบอกว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแบบ ตัวท็อป Gen สี่อีกหนึ่งวงเลยก็ว่าได้แล้วก็มาจากค่ายแบบ เจ วาย พี นะคะนั่นคือวง ITZY ค่ะ อ่าซึ่ง ITZY ก็กลับมาในรอบแบบ สี่ เดือนหลังจากที่เพิ่ง comeback เพลงมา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 เฟียยา with you with like a mafia เร่งเต้งเต้งเต้งเออก็ต้องร้องต่อตลอดเวลาใช่ไหมคะ ซึ่งก็ชื่ออัลบั้มว่า Crazy Love โอ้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  นะคะ แล้วก็มากับ title ที่มีชื่อเพลงว่า LOCO แปลว่าอะไรคือ LOCO นี่
บ้า
บ้าอืม
บ้า crazy เหรอ
บ้าเออ feel แบบ crazy หรือเปล่า เพราะว่าเป็นแบบนานๆทีจะเห็นแบบว่าชื่ออัลบั้มกับชื่อเพลง title ไม่เหมือนกันนะแบบนานๆทีเราจะเห็นอะไรแบบนี้ส่วนมากจะแบบว่า title ชื่ออะไรอัลบั้มจะชื่อนั้นอะไรแบบนี้เออใช่ ซึ่งก็กลับมาครั้งนี้ก็ดูคอนเซปต์เหมือนจะเป็นแบบกลับมาคอนเซปต์แบบแนวเหมือนช่วงแบบว่าดาลาล่า Wannabe อีแบบแซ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 บอะไร
ฉันนึกถึงวรรณคดีเหมือนกันซนๆเออ
แซบแซบซนๆอะไรแบบนี้เออใช่เพราะปกติตอนไปแบบมาเฟียก็คือแบบไป dark แล้วแบบ Guess who love you ในดูอาเชออยู่แบบเนี้ยเออใช่มันก็จะไป dark dark แล้ว ซึ่งครั้งนี้ก็แบบมาแบบแซบซ่าแบบเปรี้ยวแบบอีกแล้วนะคะ ก็คาดหวังได้เลยว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งคนทำเพลงก็เป็นอันนั้นเป็นแบบคนที่ทำเพลง Wannabe กับเพลงดาลาล่าก็สำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องว่าแบบลุงผักจะมาทำเพลงให้ไหมก็ไม่มีแล้วนะคะ <laughs> ลุงผักไม่ได้มาทำแล้ว เพราะว่าลุงผักมาทำคนก็จะสาบบ่อยอะไรแบบนี้ ถามก่อนว่าชอบใครใน ITZY กันบ้างฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
อายุจิน
อายูจิน
น้องยูนา ยูนา
อ่า
คนที่แบบหน้าเหมือนไอเนี้ย ที่หน้าเหมือนวงที่เต้นอันเนี้ย วงอะไรล่ะ
เยจีเยจีอันนั้น
เจจีใช่ไหม
ที่อะไรนะ
เจจี
เออเยจีเยจี นี่จัง วงอันนี้ก็คือ Stray Kids เออค่ายเดียวกันแหละอะไรแบบนี้เออใช่เยจีส่วนชานาเมนแชยองตลอดไปตั้งแต่แบบว่าแรกๆเลยนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนี่เหรอไป let's go ยัง ใครวะ
โลโก้โทรมา
โลโคโลโคโทรมาโห
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยสวยอ่ะ
ชมพู
เอ
โห
โอ้ยสวย
อุ้ยผมยาว
ผมยาวสวยอ่ะ
โอ้ผมยาวจริง
โอ้
อืม
โอ้ยสวยหมดเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ โอ้ย
อ๋ออยู่ในคุกเหรอ โห
เออ อุ้ย
อุ้ยเหมือนแมวเลยอ่ะจริง
เออ เหมือนจริง
เหมือนแมวจริง
เออ
ใช่หาชุด อุ้ยแต่น้องสวยอันนี้สวยมาก ชุดคือ
โอ้ย คอตูม
ฮุก
เออ
อุ้ยฮุกดีอ่ะ โห
โอ้
คุณหนูอะเนาะฟีลแบบคุณหนูจริง
คนหนูตลอดกาล
เออ
เออสวย
โอ้
เออก็ตัดไปเลยสิคะ
โห
เออ
อุ้ย LOCO LOCO จริงนะแบบบ้าๆ ฉากแบบอลังการมากอ่ะ โอ้
สีสวยมากสีผมด
ไฮไลท์ ดูแบบเปรี้ยวๆนะ
ี
ยอมเลย
ไปสวยนะ
ตาฟ้าเลย
สวยมากหนู โหท่าเต้น อุ้ยเสียงแบบเซ็กซี่นะ
เออไปลูก
เปรี้ยวนะ
ดอก
เลิศ
เยี่ยวแตกมาโอ้
โอ้
ยอม
เอ็มวีนี้ดีจริง
พอเป็นตาเป็นไฟอันโอ้ เอ็ม วี แบบ เต้นแบบกลางเมืองด้วยนะ สวยจริงคุณหนูเวอร์
ขายของออนไลน์หนึ่ง
<laughs> เออก็พาเพื่อนมาเดินไปเลยสิคะ
แต่ชอบชุดสีชมพูจังเลยอ่ะ
เออจริงยกเว้นเชยอง
อ๋อ
เบรกแดนหรอ
เบรกแดนไหม โอ้
อุ้ยเท่มาก
เออก็ต้องลงพื้นไปเลยสิคะเริ่ม
ก็ฉีกไปเลยสิคะ
มีน้ำด้วยเลิศ เลิศ
อุ้ยมีโยนอันนั้นด้วย
มีดี
จริง
เฮ้ยมีทีผมสั้นเหรอ
เหี้ยจริงมันตัดตัดข้างหน้าเออมันผมสั้นเลยอ่ะไม่แน่ใจ ว่าตัดข้างหน้าหรือเปล่าเออน่าจะตัดข้างหน้า
เออเลิศ ฮะ
โอ้ โหโอ้โหมีซีนอีกเหรอ อ่าจัดแจงเองค่ะลุงผักไม่ต้องทำเนาะอยู่บายบายไปเลยเติ้ล เออก็เสียบไฟเองเลยสิคะหนูเออชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
จริง
ปาร์ตี้
เอ็ม วี แบบไปอีกขั้นนึงมากอะเธอแบบมันแบบอ๋อจัดเวทีเพื่อที่จะโชว์เองเลยค่ะ
เออเลิศ
เห็นยังคะ โห กี่รอบนี้
ขนลุกจริง
จริง
จริง
อันนี้เหมือนเป็นฮุกสุดท้ายปะ
เออ
เฮ้ยสวยมากอ่ะ
ดูเอาเรื่องนะ
จริง
โฆษณาหรือเปล่า โฆษณาดีหรือเปล่า
เออ โอ้ควันออกมานอกเฟรมด้วยอ่ะ
เอ
หืม
อ
เฮ้ย
ใส่มงงั้นเอาดีๆ
เป็นเป็นวงเลยอยาก
ดูดีๆใส่มงแบบ
มงใหญ่อะ
เป็นวงเลยไหมอ่ะ
ใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
มงใหญ่
มันคือถ้าใส่มงอ่ะ อ่านี่เห็นปะใส่มงให้เพื่อนนี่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 
อ่
โอ้
นี่นี่นี่
า
เก๋
มือใครอะมือใครมัน
ก็คือเหมือนซ้อนกันหนึ่งว่าไม่ถึงกับกลายเป็นมงของเพื่อนนะแบบนี้
แต่มงใหญ่ขึ้นนะ
อ่าเออเออว่ะ
ใช่แล้วก็พอรวมกันก็กลายเป็นมงกุฎที่ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
มันต้องมงกุฎปีกขั้นใช่ไหม
อืม ครีเอทจังวะ
จริง
ตรงผมนี้ต้องมาแล้วปะ
ITZY เป็นเป็นที่แบบว่าต้องดูท่อนจบเนาะตั้งแต่ดีเลยอะ
เออใช่มันต้องมันมัน
ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นยังไง
จริงมันต้องลุ้นว่าภาพมงกุฎเป็นฉันก็คิดว่าแบบเออมันจะหมดมุกไหมว่าถ้ามงกุฎแบบนี้สุดท้ายก็ยังแบบเลิศอยู่อะไรแบบนี้
ก็ยังมงอยู่จ้า
มงใหญ่เลยเพราะว่าบัมเต็ม
จริง
เออ
แล้วก็มงใหญ่เลยว่า <laughs> แล้วเพลงนี้คือดูใส่เต็มเอาแบบว่าหลังจากดีก่อนหลังจากดูครั้งแรกนะเพลงนี้คือใส่เต็มทุกอย่างเลยอะ
ใช่ดีมาก
อืม
แล้วก็เท่าที่ฉันเห็นนะ part ที่มันเป็นเดี่ยวๆของแต่ละคนมันคือมันเข้ากับแต่ละคนมากมันดูเป็นเป็นตัวของของพวกนางเองเลยนึกออกไหมเดี๋ยวนะนี่สินี่ก็เป็นยูจินมากอีดดดนี่ดดใต้นี่
เป็นน้องนะ
นึกออกไหมดูแบบเป็นแบบคลัดๆเท่ๆนะ
อืม
แล้วพอไป
แต่ผมยาวอ่ะผมยาวอ่ะชอบผมยาว
น้องแบบ fierce ๆอะ
เออนั่นๆที่ผมยาวนะ
น้องก็แบบ
เลือดอ่ะ ซี จี ซี อะไรก็แบบมาเต็มมากแล้วก็พอไป
อยู่นะก็แบบน่ารักแต่ก็มีความซนอะ
คนต่อไป ใช่ยูนาก็จะ ใช่ยูนาน่ารักแต่ก็มีความซนมีความแซ่บอยู่อะไรแบบนี้
บอกตาสวยมาก
จริงแล้วพอไปนี่เยจีก็แบบนางเหมือนแมวอ่ะเธอแล้วมันดูแบบ
เป็นแมวจริงเออมันคือของเล่นแมว
คอนโดแมว
อ่า
เออมันคือคอนโดแมว
เออ
เป็นแมวไปเลยสิคะ เป็นแมวจริง
ก็มีหูได้ๆเอ่ย
จริง เออแล้วเหมือนแมวอยู่แล้วนี่มุมนี้คือแมวเลยแบบตาแบบแต่งมาเหมือนเป็นแมวเลยนะโดยเฉพาะ
เอ้ย
มีเขี่ยของตกนะ
นี่
เออ
เออ
เออเออ
นิสัยแมว
ก็ดีดไปเลยดิ
แต่ว่า
ชื่อใช่ยองเหรอ
ชุดก็คือชุดของเวนดี้ซิมซาลาบิม
ฟังต่อ
จริงอันนี้ก็ดูเป็นแชยองนะดูแบบ feel แบบเรียบหรูเธอนึกออกไหมแบบนางแบบว่า แบบที่บ้านมีตังค์อยู่แล้ววะอันนี้ก็รถก็มาจอดไปเลยดูฉันไปเลยสิคะยังไงเอ่ยว่า
นิ่งๆสวย
จริงดูเป็นแบบแต่ละคนมาอะถึงพอไปหลีอาก็แบบว่าไอ้นั่น
ชอบคอตูมนะ
ใช่ไหม
แบบมันเก๋มากเลย
ชุดเยอะมาก
จริงลีอาก็ดูเป็นคนเป็นคนนู่เลยนะเพราะนางดูเป็นลูกคนหนูอยู่แล้วอะไรแบบนี้เออใช่ตรงนี้เข้ากับแต่ละคนมากจริง
คนรวยอ่ะ
แล้วซีนอะเยอะแบบ
สีเยอะมาก
เยอะไม่ไหว production แบบลงทุนมาก
production แบบเออใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
จริง
อืม
ยอมขอดูอีกรอบได้ไหม
ได้
มันเพราะว่า ในเรื่องของเพลงฉันรู้สึกว่าโอเคนะเพราะว่าแต่ว่าช่วงเบรกแดนนั้นรู้สึกว่าดนตรีมันยังเบาไปนิดนึงสำหรับฉันนะแบบมันน่าจะแบบต้าตาต้าต้าแล้วแล้วมันไปว้าว part ที่ว่าอยู่ดีก็นั่งที่พวกเธอขนลุกกันเออ
เออเออ
เออ
มันไปว้าวตรงนั้นบางทีเขาอาจจะตั้งใจบิวให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็ได้แบบให้แบบ
ใช่ใช่
ให้มัน impact ท่อนหลังเลยอะ
hook เออใช่ให้มัน impact ไปอีกอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงนะคะเริ่มเหรอ ดีอะ เอ็ม วี แบบ
เกินคาดนะ
เกินคาดจริง เดี๋ยวท้ายคลิปเจอกู
อีกแล้วเหรอ
<laughs> แล้วก็ถ้ามีแบบอันนี้ด้วย เอาไงจะดังจะเบาหรือยังไง แต่พอดูคอนเซปต์ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบไปแบบแสบซนขนาดนั้นก็ยังมีความเป็นมาเฟียใน Morning อยู่นะฉันว่านะแบบความแบบ dark dark ความแบบเซ็กซี่อัน
โตขึ้นนะครบทุกรสนะ
เออโตขึ้นโตขึ้นใช่ใช่ใช่ แต่ว้าวนะซีนแบบพอซูมมาเป็นคุกกัน แซ่บมากอ่ะแล้วไอ้ข้างหลังก็ feel เหมือนเป็นแบบดวงจันทร์ด้วยนะ
อืม
ดวงจันทร์จริงข้างบนนะ โอ้เครื่องเพชรก็คือแบบ
เออ
อ๋อขี่รถถังเหมือนกัน แล้วโชว์เสียงด้วยนะเสียงดีอ่ะ นั่งบนกองผ้าไปเลยสิครับแม่ค้าออนไลน์พิมพ์ริพายหรือเปล่า
ชอบชุดนี้น้องอ่ะ
เออจริง
สวยมาก
ซีนนี้ยังมีซีนนี้อีกอะดูนะแบบ production แบบแล้วก็เหมือนทำให้แบบหลงรักกันเพราะว่าสมองเมื่อกี้เป็นรูปสมองอะ
เออ
แต่ซีนนี้ว้าวจริงแบบเท่ dark มาก
เออน่ารัก
มุมกล้องก็ดี
เออ
สาว
น้องสวยจัง
จริง
เออ
ว้าวจริงอีซีนเนี้ย
ท่าเต้นดูเข้าถึง
อืมอืมอืม
น้องแบบเลิศอ่ะ
จริง
โอ
เออ
้
เริ่ม
เออไป
ผ่าน
เออ กระปุก
ไอ้ถ้าหันหันแล้วก็มานั่งเนี้ยว้าวมากอ่ะ
แล้วก็
เหมือนดนตรีเหมือนอันนั้นเลยอะสเปนอ่ะ
อ่ะเออใช่มันมันมีความเป็นความดนตรีเป็นแบบนั้นนะ เนี่ยว้าวจริงพันเนี้ย
สวยมากเลยนะ
พับพับพับ
ยูจิน
จร
พันออกมา
ิง
จริง
จริงมากอันนี้ ผมยาวชอบผมยาว
แต่ซีนเนี้ยว้าวจริงซีนที่พวกนางแบบจัดแจงอะไรเองอะดูเป็นแบบ professional มากนะ feel เหมือนสารคดีนึกออกไหมแบบว่า ขั้นตอนการทำอย่างแบบว่าการแบบยึดบริษัทเองลุงปักไม่ต้องทำหรอกนะ เลือกสีเลือกอะไรเลือกเพลงที่ชอบเองดีกว่า เออเช็ค in-ear ไปเลยสิคะ
เลิศอ่ะ
จริง
มีคนยืนมองแล้ววะ
เออมันมีคนมองอยู่
เออมีคนยืนมอง
แล้วมันใส่เสียงปรบมือด้วยอ่ะแบบทำให้ดูว้าวกว่าเดิมมันนึกออกไหม
บิวขึ้นเรื่อยๆบิวขึ้นบิวขึ้น
เออ ไป แล้วพอล่างนี้ก็มีทอนบิลแล้ว
Crazy love 나도 내가 out of control. I'm getting LOCO LOCO. I'm getting LOCO LOCO.
สวยกันมาก เออเลิศจริงอีดอก
เออ มันนั่ง
เอาที่เธอ อุ้ย
โอ๊ย
เลิศไม่ไหวเอง
กระแทกเลยเหรอมันกระแทกเลยเหรอเนาะ ก็พอเอาจริงๆเรื่องเพลงก็ไม่ห่วงเพราะว่าถ้าฟังสองสามรอบก็น่าจะติดหูเลยนึกออกไหมแต่มันมันไม่ได้แปลกแบบมันไม่ได้แบบว่าดูเข้าถึงยากเหมือนช่วงแบบดาร่าล่านดาร่ามันต้องฟังแบบหลายๆรอบเพราะ pattern เพลงมันแบบมันตัดแปะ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 อันนึกออกไหมเออแต่อันนี้ก็คือแบบ
ท่อนกลางดีมาก
ใช่ก็เหมือน feel feel WANNABE เลยแบบว่าท่อนกลางแบบแบบเป็นเนื้อร้องอะไรแบบนี้แต่รู้สึกอันนี้มันดูสุดแบบมันใส่มาทุกอย่างจริงๆนะ
เออ
และ เอ็ม วี คือไปอีกขั้นหนึ่งมากของ เจ วาย พี ฉันพูดเลยเพราะว่า ดีมากแบบมาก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 ไม่รู้ว่า เอ็ม วี ต่อไปจะลงทุนขนาดไหน ถึงจะได้ขนาดนี้ ก็คือบริษัทข้างๆอ่ะ แบบนี้นะ
ละมาแล้วนะ
โอ้ย
แต่ก็ไม่สนใจอยู่แล้ว
อ้ายไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีงูอยู่ เรามีงูไง
ไม่แต่คือไอฉากอะสงสัยคือมันเป็นแบบ ซี จี ผสมกับตั้งจริงๆหรือเปล่า
ซีใช่ใช่ผสมกันเธอว้าวจริง ตบมือเลยตบมือ ฉันว่าใครที่แบบซื้ออัลบั้มไปก็ถือว่าคุ้มมากจริงๆโอ้ใช่
มันดีมาก
เออมันดีมากจริงแบบลุ้นเลยว่าเพลงต่อไปจะเป็นอย่างไรกูไปเพลงต่อไปเลยไม่ทันได้ <laughs> เพลงนี้ไม่ทันได้โปรโมททีนะคะ มี performance ไหมอ่ะ
เอออยากดู performance
แหละเดี๋ยวเราไปดู performance อีกสักอันนะคะไว้ตายโห้งไปเลยค่ะเริ่ม
โอ้ถ้าเปิด
LOCO.
เลย
미친단 널 이해가 안 될까?
อุ้ยร้องสดด้วยนะ ต้องดูก่อนร้องสดไหม
이건 달콤한 똑같아.
ร้องสด
출구 없는 방 안에 사방이 너란 거
ชุด
야.
ชุด
สวยอ่ะ
เออยูนานสวยมากอะ
하자면 I feel like I was born to love ya. Oh, I 참 kitty. 난 네 주위를 맴돌지. 콩깍지 껴버린 내 두 눈은 yellow. 표정이 손으로 불 꺼진 내 심장. So bad. 너를 갖고 싶어졌어. 끝까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들어.
แน่นอกปะ
Crazy love 대체 네가 뭔데 미쳐날까
เหมือนร้องสดจริงอันนี้เหมือนรู้สึกได้เลยเหมือนร้องสดเลย
You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control.
I'm getting loco, loco.
เฮ้ย
สวยเวอร์แม่
สวยจริง กับเธออ่ะ
Loco, loco.
อ
เออื
ม
내게 대체
โอ้มุมกล้องนี้ เลิศ
เปลี่ยนมุม
เออ
눈 천국 같아 왔다 갔다
เออมุมกล้องมุมแบบเออก็แอนไปเลยสิคะไงคะโนรา
เรียกท้อง
날 더 망가뜨려도 널 믿을 수밖에 없게 해줘
น้องสวยมากแบบโตแบบเป็นสาวเลยอัน
난 네 옆자리 넘버지 Freak 잊었어 끝까지 가볼래 넌 날 반쯤 미치게 만들어 You got me like crazy, crazy, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰 기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control. I'm getting loco, loco.
ทำไมท่าไม่เหมือนใน เอ็ม วี วะ ไม่ถึงว่าพาดมันจะมีพาดอีกพาดหนึ่งอะ เหมือนเขาสลับสลับกันนั้น
อ่า ตัดตัดสลับ
มันจะมีลงพื้นก่อนที่จะมาเต้นแบบแบบท่านี้อะ
จะเปลี่ยนชุดหรือเปล่า
넌 날 완전 미치게 만들어
โอ้ โอ้สวยมาก
โอ
โอ้โหอะไรใดๆเอ่ย
้ ตายได้เลย โอ้อีดอกตอนผมนั้นเหมือนรู้งาน
기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control.
นี่แต่มาแล้วแต่มาแล้ว
ควีนมาก
I'm getting loco, loco.
เออ
I'm getting loco, loco.
น่าจะเปลี่ยนท่าแน่เลยอ่ะ มันไม่มีท่าลงพื้นใช่ไหมเมื่อกี้เออ
เปลี่ยนแหละเพราะมันไม่มี
ไม่มีท่าลงพื้น
เสียดาย
เออจริงอยากดูอ่ะ
จริงเสียดายอ่ะ
นั่นคือรอเลยนะ
Queens <laughs> เราลงพื้นเลยใช่ไหม
ว่าลงยังไงก่อน
เออเปลี่ยนเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนท่าลงพื้นจริงก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าสมการรอคอยจริงๆเพราะว้าวจริงอะไรแบบนี้เขาถ้ายิ่งใครเป็นแฟนคลับน้องแบบตัวจริงตัวแท้ก็น่าจะกรี๊ดแตกแบบกดหยุดแล้วก็วิ่งไปแบบเหมือนเอแคร์
ที่วิ่งไปดูนะ
วิ่งไปดูแบบ
แล้วก็วิ่งกลับมาดู
วิ่งกลับมางง <laughs> ทำไมก็จะประมาณก็จะดีใจมากก็แบบดีใจแทนแบบด้อมเขาเนาะที่แบบว่าได้แบบผลงานคุณภาพเนาะเออใช่ก็หวังว่า เอส เอ็ม ลองทำแบบดีๆสักเพลงนะคะแบบว่า เอ็ม วี แบบลงทุนเออสักเพลงมันก็ลองดูมันว้ามันตกใจไงมันตกใจอ่ะเออเราค่ายดังอยู่แล้วไงก็ลองดูหน่อยก็แล้วกันแบบไปจ้างเขาดูหน่อยติดต่อเบอร์ไปถามดูเป็นไรหรอก คนมีแต่ performance น่ะก็ลงแบบ performance มาเลย เออไม่ใช่มีมคือ performance ใช่ไหมกับ Close Up ก็สองอย่างมันพัฒนาได้แล้วนะคะก็ดีใจกับ เจ ว าย พี ด้วยที่แบบว่าทำ เอ็ม วี ดีขนาดนี้ก็เริ่มแบบรู้สึกว่าเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่แบบว่าไอ้ Stray Kids ใช่ไหม มา Stray Kids ก็ เอ็ม วี ดีแล้วก็บิวมาที่แบบ ITZY แบบนี้ก็เหลือ TWICE แล้ว เพราะว่า TWICE ก็ถือว่าดีแต่ก็รู้สึกว่ายังดีได้กว่านั้นอีกมัน Alcohol Free ยังแบบไปสู่ได้มากกว่านั้นเออใช่ก็นั่นแหละค่ะก็ยังไงใครที่เป็นมิจจีไม่มีไม่มีอะไรจะคุยได้ใช่ไหมยังไงใครที่เป็นมิจจีไม่มีอะไรจะคุยได้ใช่ไหม
ไม่จะถามว่าเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆไหม
ไม่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะคะเฉยๆเออใช่ ความใส่เสื้อนะความใส่เสื้อบริสุทธิ์นะ ก็ยังไงใครที่เป็นมิตรจีนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้ว่าเห็นอย่างกับเพลงนี้บ้างนะคะ ก็รู้สึกว่าดี เอ็ม วี ดีมากแบบให้เต็มล้านไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วย แล้วกด subscribe เพื่อจะได้เห็นคลิปต่อๆไปด้วยนี่ฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Cray cray crazy love
สมมงสมมง
เป็นเยจีอยู่จิกกอง
ใช่
นี่หรือเปล่า
넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like crazy.